เอาละครับ มาต่อกันในปืนที่สองนั่นเอง แล้วก็อาวุธรองที่สองนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทาง Garena นะครับ ในการส่งไอเทมรีวิวในการตัดสินใจซื้อสำหรับ ผู้เล่น Call of Duty Mobile ทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทาง Garena ด้วยครับสำหรับการส่งไอเทม demo ตัวอย่างนะครับ รับได้ได้รับของรับเชิญอย่างเป็นทางการทาง จี เอ็ม ของ Call of Duty Mobile นะจ๊ะ อ่ะ เพื่อไม่ให้กับการเสียเวลาจะจบกันได้เลย อ่ะ ในปืนนี้ก็จะเป็นปืนของตัวละครเดซไซนั่นเอง มาในอาวุธรองของเคียว Beam Saber นะ อ่ะ
デスサイズを止められる者などいない。
มาดูกันเลยว่าจะสวยขนาดไหน อ่า skill ปืน เอ้ย skin ปืน เออปีกค้างคาวกลางโล่ได้ อ่า อืม อืม อ่ะแค่นี้แหละ ไม่นานหรอก <laughs> แค่แค่นี้แหละไม่นานหรอก อ่ะ ดูเคียวกันบ้าง อ่า อ่ะไหนละหาปุ่มไม่เจอ อืมอืมควงควง อืมอืมอืม อืม เช็ดก่อนเดี๋ยวไม่สะอาด
死神の本領発揮といこうか。
อืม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  อืม แหมรู้สึกดูเคียวนานกว่าปืนนะ <laughs> เคียวเคียวรู้สึกนานกว่าปืนนะ เออ อ่ะ ดูหน่อย ก็ ฮะ อืม อืม มาดูซิว่ากี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เคียว สามจังหวะนะจ๊ะ จะเหมือนกับ Beam Saber ไหมฮะ ดูดิ สวับสวับรูปแบบไม่เปลี่ยนนะ เออ
死神の本領発揮といこうか。
รูปแบบเคียวไม่เปลี่ยนนะ ไม่เหมือน Beam Saber นะ อืม ฟันได้สามจังหวะเหมือนเดิม อืม สำหรับเคียวนะ อ่า วิ่งก็น่าจะความเร็วพอๆกันอยู่มั้ง อ่ะ โอเค มา ตัวหลักกันดีกว่า มา ในส่วนของเอฟเฟกต์ปืน อ่ะ เดี๋ยวดู scope ก่อนนะ อืม เหมือนกัน ความกว้างเหมือนกันหมดเลยปืนนะ เออ นี่ ผมว่านะ จริงๆอ่ะ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ลิขสิทธิ์อ่ะซื้อมาแพงใช่ป่ะ ควร ผมว่ามันควรเอาออกนะ ไหนๆก็แบบว่า ซื้อมาแพงแล้วอะ ซื้อมาแพงแล้วมันก็ควรทำทำดีๆอ่ะ เออเนาะ ทำดีๆอ่ะ เอาเอาแง่งออกนะ เออ แล้วใส่ โอ้โห ผมรัก Call of Duty Mobile ครับเฮ้ย แม่งถ้าเกิดเอาแง่งออกนี่โกงโคตร แต่แค่นี้ก็โกงแล้ว ลืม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 อ่ะเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ปืนกันก่อนนะ อ่า เหมือนยิงเหมือนยิงนิวเคลียร์ใส่ บุ้ม เออ อลังอลังการแบบคลิกซิกเยอะ อืม อ่ะ อ่า อืม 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 วู้ฮู้ เอ็ม สิบสามนะจ๊ะ เออ อืม อดีตราชาของ เอ อาร์ จะไม่ให้เท่ได้ยังไงนะ เออ สวนหนึ่งสองสามตีเอาเรื่อง อ่า อ่ะโอเคครับสำหรับการรีวิวปืนของ เอ็ม สิบสาม ในตัวละครของ Gundam Deathscythe นั่นเองนะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เจอกันปืนหน้าจะเป็นปืนอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะ ก็ สำหรับการจบคลิปในครั้งนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทาง Call of Duty Mobile ด้วยนะจ๊ะสำหรับทางทีมงานของ Call of Duty Mobile ในการส่งไอเทมรีวิวในครั้งนี้เพื่อการตัดสินใจของทุกๆคนนะจ๊ะที่จะเข้ามา
死神の本領発揮といこうか。
ในวันจริง อ่าขอบคุณสำหรับไอเทม demo ตัวอย่าง โดยการรับเชิญทางทีมงานของ Call of Duty Mobile เพื่อมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านในการตัดสินใจซื้อนะ อ่ะโอเคครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูจนจบถึงตอนนี้ด้วยเจอกันปืนหน้าปืนหน้าจะเป็นปืนอะไรตัวละครอะไรก็เอ้ยอาวุธรองจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปบ๊ายบายครับ